ข้าวในนาปลาในน้ำคำโบราณ คือตำนานความอุดมสมบูรณ์สิ้น ฝากลูกไทยร่วมห่วงแหนรักแผ่นดิน ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย ข้าวในนาปลาในน้ำคำโบราณ ข้าวขอบลานยังอาถรรพ์เลี้ยงแผ่นดิน
ป่าพงไพรแอ่งน้ำใสใช้อาบกิน ดุจนิยามแหล่งทรัพย์สินแผ่นดินทอง
คือตำนานความอุดมสมบูรณ์สิ้น แม่แห่งแผ่นดินท่านห่วงไว้ให้ไทยพอง ทั่วคุ้มน้ำเป็นปูเป็นปลาข้าวในนาเป็นเงินเป็นทองสมจิตปองครองชีวันกันสืบไป ฝากลูกไทยร่วมห่วงแหนรักแผ่นดิน ตราบชีวินเธอทูลแม่ฟ้ายิ่งใหญ่
ป่าดินน้ำงดงามอยู่คู่แดนไทย ศิลปาชีพให้ ไทยสุขสามทุกร่มเย็น
พระบุญญามหาราชินีนาถสนองจอมราชสง่างามพระบำเพ็ญ
เป็นดำรงร่วมจงรักภูมิพิทักษ์ถิ่น ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย
ข้าวในนาปลาในน้ำคำโบรา น ข้าวขอบลานยังอาถรรพ์เลี้ยงแผ่นดิน
ป่าพงไพรแอ่งน้ำใสใช้อาบกิน ดุจนิยามแหล่งทรัพย์สินแผ่นดินทอง
คือตำนานความอุดมสมบูรณ์สิ้น แม่แห่งแผ่นดินท่านห่วงไว้ให้ไทยพอง ทั่วคุ้มน้ำเป็นปูเป็นปลาข้าวในนาเป็นเงินเป็นทองสมจิตปองครองชีวันกันสืบไป ฝากลูกไทยรวมพวงแขนรักแผ่นดิน ตราบชีวิน เธอทูลแม่ฟ้ายิ่งใหญ่
ป่าดินน้ำงดงามอยู่คู่แดนไทย ศิลปาชีพไทยไทยสุขสางทุกร่มเย็น
พระบุญญามหาราชินีนาถสนองจอมราชสง่างามพระบำเพ็ญ
เป็นดำรงร่วมจงรักภูมิพิทักษ์ถิ่น ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย
เด่นดำรงร่วมจงรักภูมิพิทักษ์ถิ่น ถนอมไว้อย่าให้สิ้นแผ่นดินไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมกันตชาติเกษมสันต์ณอยุธยาครับ
และดิฉันอุรัสยาเพชรสดศิลป์
เราสองคนในนามของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอนำท่านผู้ชมมารับชมการถ่ายทอดสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2554 ครับ
ค่ะซึ่งเป็นประจำทุกปีนะคะในวโรกาสอันสำคัญนี้ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆนำโดยพระท่านนายกรัฐมนตรีองคมนตรีรัฐมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่รวมทั้งพี่น้องประชาชนที่เป็นตัวแทนจากทั่วทุกภาคของประเทศได้มาเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตแห่งนี้ค่ะ
ครับและในปีนี้ก็นับว่าเป็นปีมหามงคลยิ่งอีกวาระหนึ่งนะครับที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเจริญพระชนมพรรษา 79 พรรษา ยังความปลาบปลื้มปีติยินดีสู่ปวงประสบนิกรทุกหมู่เหล่าครับและในวันที่ 11 สิงหาคมของทุกปีนะครับพวกเราชาวไทยทุกคนทั่วทุกมุมโลกจะมีโอกาสได้ชื่นชมพระบารมีพร้อมกับได้รับฟังพระสุรเสียงผ่านจากกระแสพระราชดำรัสของพระองค์ที่พระราชทานกับพวกเราด้วยครับ
ค่ะซึ่งภาพแห่งความประทับใจในครั้งนี้นะคะโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะทำการถ่ายทอดให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศได้รับชมผ่านทางสถานีโทรทัศน์ทุกช่องนะคะและสำหรับพี่น้องประชาชนในอีก 177 ประเทศทั่วโลกก็สามารถที่จะรับชมพร้อมๆกันผ่านทางไทยทีวี Global Network อีกด้วยค่ะและสำหรับในช่วงนี้นะคะโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนั้นพร้อมแล้วนะคะที่จะนำเสนอภาพแห่งความประทับใจในครั้งนี้ค่ะขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
เชิญชมครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชวโรกาส เบิกคณะบุคคล ซึ่งประกอบด้วยข้าราชการ ทหารตำรวจนิสิตนักศึกษา พ่อค้าประชาชน และผู้แทนมูลนิธิ สมาคมสโมสร องค์กรต่างๆรวม 442 คณะ จำนวน 15,304 คน เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เพื่อถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวโรกาส วันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2554 ลำดับต่อไป ขอพระราชทานเบิก นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร นายกรัฐมนตรี เป็นผู้กราบบังคมทูล ถวายพระพรชัยมงคล ในนามผู้ที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทณที่นี้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ